สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สายด่วนครับ จากปู่เมืองอุบลพี่น้องนะครับเนาะ จะทันบ่ครับ จะเที่ยงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปู่โทรมาด่วน <coughs> กราบนมัสการครับปู่
อาจจะเริ่มต้นบ่าวเฒ่า
ครับผม โอ้ ก่อนเที่ยงเนาะปู่เนาะ จะเที่ยงแล้ว
แม่นแม่น
ครับ จะทันบ่หรือจังได
ฮะ
จะทันบ่
ทัน ทัน ทัน
ครับ ผมก็บ่ได้โทรหาปู่แต่เช้าพี่น้อง ปู่โทรมาหาก่อนเที่ยง
โอ้โห เขาอยู่ที่ไหนบ่รับสาย
บ่ปู่ ครับ คือบ่เห็นเบอร์ขึ้น
คำนวณแล้วก็โทรไปหาโลด
ครับ งวดนี้เป็นจังไดปู่ มั่นใจบ่
มั่นใจแฮงล่ะ
ครับ มื้อนี้เลยดิปู่ มื้อนี้เลยดิ
แม่นครับ วิ่งก่อนเด้อ
มั่นใจแฮงอยู่ติปู่
แม่น เมื่อคืนเขาหามเนื้อมาให้ขาหนึ่ง
ฝันว่าจังไดก็ปู่
เขาหามเนื้อมาให้
เขาหามเนื้อมาให้
แม่น เขาย่างมาหัวกุฏินี่
ครับ
ย่างไปในกุฏิ เขาก็ย่างมาเข้าบ้านนี่ ย่างมาหลังจากนั้นออก ย่างเข้ามา เขามาวางไว้โต๊ะ
ครับ
เนื้อขาเดียว หาม ครับ สองคน
ครับผม
เอาวิ่ง วิ่ง 6 หน่วย หลักหน่วย 6
วิ่ง 6 หลักหน่วย บนหรือล่างปู่
บน
วิ่ง 6 หลักหน่วยบน
แม่น
ครับปู่
จับคู่
จับคู่
16
16
แม่น สามตัว
ครับ
616
616 โอ้
แม่น
หางเดียวเลยบ่ปู่
หางเดียว
ครับ มั่นใจ
เขาหามเนื้อมาให้ บ่ มันหามมาเลขหามเด้
เลขหามติปู่
เอา 616
ครับ
งวดก่อนเฮ็ดได้ 7
ครับ
แล้วก็ออก 727
ปู่
ใช่บ่ 272
ครับ
เอาข้างล่าง
งวดที่แล้วปู่คือให้อีกตัวหนึ่ง คือให้ผมอีกตัวหนึ่งปู่
แม่น มันจับคู่ถืก มันจับคู่บ่ถืก ที่จริงบ่ได้ 7
ครับ
เออ ผมบ่ตั๋วดอก
ครับ
ข้างล่างเด้อบาดนี้วิ่ง
ครับ
หลักหน่วย 7 หลักหน่วย 7
ล่างหลักหน่วย 7 ครับผม
แม่น
ครับ
จับคู่
ครับ
จับคู่ 37
จับคู่ 37 ติปู่
แม่น
ครับผม
แค่นี้ละ
ครับ แค่นี้ บนคู่เดียว ล่างคู่เดียว
แม่น
โอ้ ฝันว่าเขาหามเนื้อมาให้ขาหนึ่งติปู่
แม่น
โอ้ มาด่วนๆ ท่านผู้ชม มาด่วนๆ เที่ยงแล้วพี่น้องนี่ เวลาจะเที่ยงจะทันบ่เนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ ทันกะทันเด้อ
ต้องได้เขาขายมา 3 โมง
ครับผม จังมา โอ้ย ปู่ มื้อเช้าก็บ่ได้โทรหาปู่ ครับ
แม่น เอ้ย ว่าเลขบ่เข้าเลย บ่โทรเหรอ ก็ไม่ใช่มันก็บ่รับสาย
ครับปู่ แต่เบอร์ปู่บ่โชว์ขึ้นนี่ ผมก็เลยบ่ได้โทรกลับ
บ่
ครับ
โทร โทรไปโทรตัว
ฝันดีว่าเขาหามเนื้อมาให้ขาหนึ่งติปู่
แม่น
โอ้ บนวิ่ง 6 หลักหน่วย
แม่น
ครับ
เก้าหรือไปลาว 95 นั่น ไปลาวแล้วบ่ออก
เอา จะว่าดิปู่ บ่แน่ดิปู่
บ่ตัด คันนั้น คันไปลาวคือตัดถิ่มโลด
คันไปลาวแล้วติปู่ 95
แม่น เออ
ปู่คือจะมั่นใจแท้ 6 กับ 7 นี่ 6 หลักหน่วยบนเนี่ย
ครับ มีเรื่องฝันนี่หมดเลย
ครับปู่
เข้า
ฝันว่าเขาหามเนื้อมาให้ขาหนึ่งเนาะปู่เนาะ
แม่น เอาที่เนี่ยที่นี่ ข้างล่างก็ 07
เอา คือว่าเด่น 7 หลักหน่วย เน้นที่ 37
07 ว่ะ
07 อีกตัวหนึ่ง
เออ ตัวนี้สองตัวแค่นี้ล่ะนี่
สองคู่เท่านี้ เอา ปู่มันจะมา 07 นี่แหละ ครับ
เออ นี่ละ
ครับ มาก่อนจะเที่ยงแล้วเนาะปู่เนาะ เอาจะลงให้เอฟซีเพิ่นทันบ่ แล้วแต่ปู่เพิ่นทันเนาะปู่เนาะ
เออ ก็แล้วแต่ดวงเขาเจ้าแล้ว
ครับปู่ เพื่อแต่ดวงหาผู้ใดโชคดีเนาะปู่เนาะ มั่นใจแล้วบ่ปู่
ไปโทรมาหลายทีได้หนึ่งงวดนี่
ครับ
เขาเจ้าได้ 09 นำมาหั่น
<laughs> โอ้ย ให้ผมปู่มันให้อีกตัวหนึ่งเนาะปู่ งวดที่แล้วเนี่ย
แม่น ก็จะเจ็บจับคู่บ่ถือซื่อ
ครับปู่ ครับ เอาเนาะปู่เนาะ ครับ กราบสาธุครับปู่
เอา สาธุ เจริญพรเด้อ
ครับ
ดูหลายเด้องวดนี้เด้อ
ครับปู่ครับผม
มันสิมาเล่นนำมาโทรมาก่อนนี่ล่ะสิบอกพิกัดอยู่อำเภอตระการพืชผล
อำเภอตระการพืชผลอยู่อุบลพุ้นติปู่
แม่น
ครับ
เนี่ยวัดป่า วัดป่าพิปซานี่
วัดป่าพิปซาบ่ปู่ เออ
แม่น
ครับ
นี่ละ
เดี๋ยวผมจะลงตัวเลขให้เอฟซีเพิ่นเนาะปู่เนาะ
เอา ได้ ได้ ได้
ครับ ครับ กราบสาธุครับปู่
อ้าว สาธุ
กราบสาธุครับปู่ ครับผม
ครับ
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ปู่มาด่วนๆ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้พี่น้อง จะทันบ่นะครับท่านผู้ชม เบิ่งตัวเลขไปด้วยกัน ปู่อุบลนะพี่น้องเนาะ ครับ เอา ครับ เอาเขียนสินี่พี่น้อง เอาครับท่านผู้ชม ชัดบ่ ปู่อุบล ปู่ก็โทรมาก่อนเที่ยง ปู่ว่าโทรมาหาบ่าวเฒ่าอยู่ บ่าวเฒ่าบ่ได้รับสายพี่น้อง ครับ บน วิ่ง 6 6 หลักหน่วยเด้อพี่น้อง ปู่ว่า 616 นะครับเนาะ 16 ครับท่านผู้ชม ล่าง วิ่ง 7 7 หลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ 37 07 เอา นี่พี่น้อง ครับ ขอโทษอภัยนะครับเนาะ คันเขียนตัวหนังสือไอ้นี่แน่เนาะพี่น้องนะครับเนาะ ครับ พอดีปู่โทรมาก็เลยจอดด้วยพี่น้อง จอดคุยกับปู่นะครับท่านผู้ชม บนวิ่ง 6 หลักหน่วยพี่น้อง หางเดียว ปู่ว่า ฝันว่าคนหามเนื้อนะครับเนาะ หามเนื้อมาให้ขาหนึ่งครับ 16 ปู่ว่า เน้นนี่ 37 กับ 07 สองคู่ แต่ว่าเน้นที่ 37 พี่น้อง 7 หลักหน่วยนะครับท่านผู้ชม เอาพี่น้อง แคปหน้าจอครับ โทรมาด่วนๆ นะครับเนาะ ปู่อุบลนะครับ 16 มิถุนายน พี่น้องจะทันบ่ 16 มิถุนายน 2566 บนวิ่ง 6 นะครับ 616 16 ล่างวิ่ง 7 นะครับเนาะ 37 07 นะครับท่านผู้ชม เน้นที่ 37 พี่น้อง เอานะครับเนาะ บ่าวเฒ่าจะฝ่าวลงให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ จะทันบ่นะครับเนาะ บ่ทันบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องนะครับเนาะ ครับ ลงให้พี่น้องได้ชมนะครับเนาะ ว่าปู่อุบลงวดนี้เพิ่นเด่นมาตัวใดครับ เพิ่นบันไดมาตัวใด เพิ่นว่าฝันดีพร้อม ฝันว่าคนหามเนื้อมาให้ขาหนึ่ง ขาหนึ่งเนาะพี่น้องนะครับผม เพิ่นก็เน้นมาบนล่างอย่างละคู่นะครับเนาะ ครับ วิ่งบน 6 หลักหน่วยนะครับ 616 สองตัว 16 ครับ ล่างวิ่ง 7 นะครับเนาะ 37 07 7 หลักหน่วยคือกันพี่น้อง ครับ เอาพี่น้องครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านเนาะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ได้โชคนะครับ มื้อนี้พี่น้อง แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ